สวัสดีค่ะทุกคนนี่เป็นคลิป Random นะคะ คนรักที่จะเข้ามาในปี 2566 จะเป็นอย่างไรนี่ทำเฉพาะคนโสดให้เลยนะ เป็นคลิป Random ของคนที่เข้ามาดูเลยนะคะ คนรักจะเข้ามาคนรักคนใหม่ของคุณนะคะ หรือว่าง่ายๆว่าจะมีแฟนนั่นแหละนะจ๊ะในปี 26 นี้ 2566 นี้จะเป็นยังไงเจาะลึกไปเลยนะมาดูกันอ่ะขอดูก่อนเลยว่าเขาคนนั้นของคุณตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงคนที่จะเข้ามาหาคุณในปีนี้ โอ้ใบแรกขึ้นมาเลย Ace of Cups โอเค มา โอ้ไพ่ออกมาซ้อนกันเยอะนะเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะคะเขาของคุณคนนั้นตอนนี้เป็นอย่างไรเขากำลัง move on จากความรักครั้งเก่าอยู่ตอนนี้ซึ่งความรักที่เขาเจอมาไม่ดีเลยค่ะเป็นพิษแล้วก็ toxic กับเขามากๆทำให้เขาต้องเครียดเขาอาจจะเจอสถานการณ์ความรักที่เป็นเหมือนกับว่าคบคนนี้เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งทุกอย่างอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วสุดท้ายความสัมพันธ์ไม่ work สรุปว่าปัจจุบันนี้เขาคนนั้นกำลังหนีจากความรักที่ toxic หนีจากความรักที่ไม่สมหวัง ตอนนี้เขาพยายาม move on นะคะแล้วเขาทำอะไรอยู่อีกบ้าง move on ไม่พอเขาพยายามที่จะแบบฟิตตัวเองหรือว่าอัปเกรดตัวเองบางคนอาจจะออกกำลังกายเปลี่ยนรูปร่างรูปลักษณ์ตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ แต่เอาเป็นว่าไพ่ The Emperor หมายถึงเขากำลังลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่เพื่อตัวเองนะคะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทางที่ดีขึ้นจากหล่อจากไม่หล่อก็กลายเป็นคนหล่อจากคนไม่สวยก็กลายเป็นคนสวยประมาณนี้นะคะเอาง่ายๆว่าเขาพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองดูดีนั่นแหละนะคะไพ่ Chariot เขาพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อให้ตัวเองดูดีเพื่อที่จะตามหาคนที่เขารักแล้วก็ฝันและคนที่เขาใฝ่ฝันขออภัยนะจ๊ะแล้วก็ไพ่ขึ้นมาว่าเป็นไพ่ Hangman นะคะไพ่ Hangman ก็คือว่า ตอนนี้ตัวเขาไม่ได้เปิดใจไม่ได้กล้าเปิดใจให้กับใครคนหนึ่งจริงๆหรอกค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีเพื่อนเขาคนหนึ่งนะคะที่คอยอยู่ข้างๆเขาแต่ตัวเขาคนนี้ก็ยังไม่เปิดใจให้เพื่อนคนนี้สักทีคนคนนี้อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นปัญหาของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ต้องมาเจอกันก็เป็นได้นะคะเพราะว่าคนคนนี้เหมือนกับว่าเขาพยายามอยู่ใกล้ๆไม่ไปไหนแต่มันก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนคนนี้คือคนรักเก่าของเขานี่แหละนะคะที่พยายามวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของเขาอยู่นะอ่ะต่อไป ทีนี้มาดูว่าสถานการณ์ในชีวิตรักของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรแบบเจาะลึกไปอีก ชีวิตรักของเขา โหไพ่ออกมา3ใบไม่ต้องสับเลยอะค่ะ ใช่ค่ะคนรักเก่าของเขายังมาวนเวียนเหมือนเดินเข้ามาเหยียบซ้ำๆสำหรับแผลเดิมแผลเก่าที่มีอยู่ให้ยิ่งเจ็บๆอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยังไม่ยอมไปไหนพยายามหาเหตุผลเข้ามาคุยพยายามเข้ามาวนเวียนในชีวิตของเขาอยู่เรื่อยๆเห็นไหมไพ่ Six of Cups เขาคนนี้ยังวนเวียนเกี่ยวกับความรักครั้งเก่าอยู่ตัวเขาเองยังนึกรักคนรักเก่าอยู่ไหมมันเป็นเพียงเหลือแค่ความทรงจำความผูกพันเท่านั้นเองค่ะแต่ความรักมันอาจจะน้อยลงแล้ว นะคะแต่เอาเป็นว่าคนรักเก่าของเขายังไม่ไปไหนยังวนเวียนอยู่กับเขา ยังไม่ไปไหนเลยนะคะยังหา ทั้งหลายวิธีต่างๆเพื่อที่จะเอาเขากลับคืนไปแต่เขาเองเหมือนพยายามปฏิเสธแล้วก็ไม่อยากกลับเข้าไปในชีวิตของคนคนนั้นอีกแล้วอะนะ ทีนี้มาดูกันต่อ ทีนี้มาดูฝั่งคุณบ้างค่ะแล้วปัจจุบันล่ะคะคุณตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง Nine of Swords 4ใบออกมา โอเค อ้าวคุณก็มีคนที่คุยอยู่บ้างเหมือนกันนะเนี่ย นะคะNine of Swords 9ดาบ แต่ว่าคุณคุยกับใครก็ตามคุณรู้สึกว่าฉันไม่ได้จะสนใจหรือว่าฉันไม่คิดที่จะจริงจังกับพวกเขาขนาดนั้นหรอกคุณแค่รู้สึกว่า enjoy กับชีวิตกับการที่มีใครเข้ามาคุยแก้เหงาแล้วก็แฮปปี้ดีนะคะแต่ตอนนี้คุณไปโฟกัสที่ตัวเองคุณอาจจะมี activity นะคะมีการที่จะแบบไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันผจญภัยกับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมแล้วมันทำให้ตัวเอง challenge คุณโฟกัสกับการใช้ชีวิตกับการท่องเที่ยวมากกว่าแต่ถามว่าคุยไหมคุยก็คุยอยู่แหละค่ะแต่ว่าคุณจะเป็น feeling ที่เหมือนใครคุยก็คือคุยฉันว่างฉันคุยกับคุณนะแต่ถ้าฉันไม่ว่างฉันก็ไม่คุยนะแต่ฉันก็ไม่ได้ว่าแบบ จะแบบมีการพูดจาให้คุณแบบว่า คือคุณไม่หลอกใครต้องใช้คำนี้คุณไม่คิดที่จะหลอกใครคุณก็ชัดเจนกับพวกเขาว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนนะฉันว่างคุยกันฉันก็คุยถ้าฉันไม่ว่างคุยฉันก็จะไม่คุยนะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ ในชีวิตของคุณปัจจุบันที่เป็นชีวิตรักเลย แบบละเอียดคืออะไรบ้าง นะตอนนี้ความรักของคุณ นะคะ ชัดเจนเหมือนกันตัวคุณเองก็มีคนรักเก่า คนรักเก่ากลับเข้ามานะคะแต่ว่าคนรักเก่าของคุณที่กลับเข้ามาเขาไม่ได้พยายามที่จะดึงคุณกลับไปที่อยากจะกลับไปขอคืนดีแบบเป็นแฟนกันนะแต่เขาเหมือนพยายามกลับเข้ามาในฐานะที่แบบขอเป็นเพื่อนได้ไหม เหมือนก็ออกแนวแบบ เหมือนดึงเราเอาไว้ขอเป็นเพื่อนได้ไหมเป็นฟีลลิ่งเหมือนถ้าเกิดว่าพลาดจากคนที่มีอยู่ก็อยากจะกลับมาหาคุณนะคะแต่ไม่คุณเองวิ่งหนีเลย คุณวิ่งหนีเลยนะคะแต่คุณก็ยังมีเยื่อใยอยู่บ้างก็อยากหันกลับไปมองแต่เหตุผลที่คุณหันกลับไปมองเขาเพราะคุณอยากรู้ว่าชีวิตเขาจะไปถึงไหนจะสุดถึงไหนอ่ะคนแบบนี้คนที่รักตัวเองจะสุดถึงไหนชีวิตคุณจะไปถึงไหนอ่ะ เขาพยายามที่จะกลับเข้ามานะคะคนคนนั้นกลับเข้ามาแปลว่าคนที่คุณจะเจอที่เป็นคนรักของคุณในปีนี้ศีลคุณกับเขาเสมอกันหรือคุณ ลักษณะชีวิตคุณกับเขาเนี่ยผ่านชีวิตมาด้วยกันน่ะ ผ่านชีวิตมาด้วยกันผ่านชีวิตไม่หมายถึงว่าผ่านชีวิตมาคล้ายๆกันน่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณกับเขาอ่ะก็เลยเกิดความเข้าใจแล้วก็มาเจอกันได้นะคะเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วนะคะ อ่ะโอเคทีนี้ดูต่อ ดูเขาคนนั้นบ้างเขามีลักษณะอย่างไรแบบเจาะลึกเลยค่ะ คนรักของคุณที่จะเข้ามาปี2566เขาคนนั้นมีลักษณะอย่างไรคะTwo of Wands 2ไม้เท้า นะคะ อ่ะ โอเคโอ้ โอเคนะ หน้าที่การงานหรืออาชีพของเขาล่ะขอดูเพิ่มอีก2ใบ2ใบ โอเคค่ะ อ่ะ อย่างนี้ก่อนเลยเขาเป็นคนลักษณะอย่างไรเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีนะคะใจดีแล้วก็ เป็นคนที่ประนีประนอมอ่ะเพื่อนฝูงรักเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะแต่เขาเป็นคนเก็บตัวงงไหม คือไปที่ไหนก็ได้รับการต้อนรับทุกวงการต้องบอกอย่างนี้เลย นะคะไม่ว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนรักใคร่เขาอ่ะนะคะเขาเป็นคนพูดจาเพราะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะนิสัยค่อนข้างดีแต่คนที่มาดูแป้งในกองนี้คุณเจอคนคนนี้แล้วหรือเปล่า เนี่ยเหมือนคุณมาดูแป้งใน คลิปเนี้ยแรนดอมเนี้ยคุณเจอเขาแล้วนะ คุณอาจจะเจอกันแล้วแต่ผ่านๆแต่คุณก็ไม่คิดว่าจะใช่เขา แต่สรุปเลยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะประนีประนอมนะคะแล้วก็เป็นคนมีความสามารถนะคะในเรื่องหน้าที่การงานก็ดีบางคนคุณอาจจะได้คบกับคนที่เป็นบุรุษพยาบาลเป็นพยาบาลเป็นหมอ ทำงานที่เกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์การช่วยเหลือผู้อื่น นะคะคือคนคนนี้บางทีคุณอาจจะเห็นเขาทำงานออฟฟิศอ่ะอาจจะทำงานออฟฟิศทั่วไปตอนกลางวันตอนเย็นมาอยู่มูลนิธิปอเต็กตึงก็เป็นได้ด้วยนะเนี่ยเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารีด้วยนะเนี่ย นะคะคอยช่วยเหลือ คนอื่นอยู่เสมอเป็นคนใจกว้างอ่ะ นะคะแล้วก็เป็นคนรักครอบครัวนะคะเป็นคนรักครอบครัวอ้าวในบางท่านบางคนคุณอาจจะเจอคนที่เคยผ่าน ประสบการณ์การมีครอบครัวมาก่อนเนาะอันนี้ในบางท่านบางคนอาจจะเจอคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อน นะคะมาก่อนแต่ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ตัวคุณเองที่มาดูคลิปนี้ คุณเองอาจจะเป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วแต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณในบางท่านบางคนคุณอาจจะเปลี่ยน อะไรอะ เปลี่ยนแนวคิดด้วยนะเพราะมันมี LGBTQ อะคุณอาจจะเป็นคนที่เคยมีแฟนเป็นเพศตรงข้ามแต่สุดท้ายคุณจะได้มาเจอเพศเดียวกันแต่ว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในสเปคของคุณเหมือนกันนะ คนนี้นะคะอันนี้เนี่ยบางท่านบางคน และบางท่านบางคนคุณอาจจะได้เจอคนคนนี้อยู่ในบริบทที่เขาอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นได้ด้วยนะคะเนี่ย แต่คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีงานประจำอะแต่งานจ็อบของเขาที่สองอะเป็นงานที่เขาต้องเดินทางตลอดเวลา นะคะหรือถ้าเกิดว่าได้เจอคนที่ทำงานเกี่ยวกับเป็นหมอเป็นแพทย์พยาบาลบุรุษพยาบาลเขาก็เหมือนกับว่าเวลาของเขาอาจจะไม่ค่อยเสถียรภาพเท่าไหร่ในการทำงานก็คือเวลาไม่แน่นอนนั่นแหละเพราะมันต้องเข้าเวรถูกไหม นะคะ อ่ะ คุณจะได้เจอคนที่ทำงานเพศเดินทางบ่อยๆด้วยนะคะเนี่ย อ่ะทีนี้ขอดูนิสัยใจคอของเขาในเรื่องของความรัก อันนี้เมื่อกี้เราดูบริบทโดยรวมทั่วไปแล้วเนาะทีนี้ถ้านิสัยใจคอของเขาในเรื่องความรักเป็นคนอย่างไรเจ้าชู้ไหมทัศนคติในการใช้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรคะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่มีเสน่ห์ถ้าเขาโสดเขาเป็นคนที่รู้จักบริหารเสน่ห์ของตัวเองค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นเจ้าชู้แต่เอาเป็นว่ารู้จักที่จะหมอขออภัยรู้จักที่จะอ่อยขออภัยนะ ขอใช้ที่ใช้คำนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าถึงตอนที่เขาเจอคนที่ใช่แล้วเขารักจริงไหมเป็นคนที่รักจริงค่ะเป็นคนที่รักใครรักจริง รักใครรักจริงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทัศนคติในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือเรื่องความรักคือเขาต้องการให้ใครที่เข้ามาในชีวิตของเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาก็จะเป็นตัวของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันเขาไม่ชอบก้าวก่ายในชีวิตของคุณและเขาก็ไม่อยากให้คุณต้องมาก้าวก่ายในชีวิตของเขามากจนทำให้เราอึดอัด แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะปิดกั้นทุกอย่างก็คือเขาเป็นคนสบายๆเข้าใจชีวิตแหละแต่หมายถึงแบบ ถ้าอยู่คุณไม่ชอบแม่เขาขึ้นมาแล้วก็ มาว่าเขาอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันยังไงอยู่หรือหมายถึงว่า เอาง่ายๆอ่ะคุณจะต้องมีจิตใจที่อบอ้อมอารีเหมือนกับเขานั่นแหละคนที่มาดูคลิปแป้งอ่ะ นะคะคลิปเนี้ย หรือถ้าไปก้าวก่ายในชีวิตของเขาอ่ะมันเป็นเลเวลที่เหมือนกับว่าอย่างสมมติอย่างเนี้ยเขาอ่ะ มีงานประจำนะ แต่ว่า เขาเป็นจิตอาสาเขาชอบทำงานจิตอาสาแต่ถ้าคุณแบบไปแบบทำไมต้องทำจิตอาสาหยุดจิตอาสาแล้วมาอยู่กับเราได้ไหมอย่างเงี้ย เขาเองก็จะปฏิเสธคุณเลยนะเพราะเขาเองอ่ะ เคยเจอเรื่องความรักไม่ดีมามากแล้วเขาก็เลยต้องการคนที่ มีจิตใจที่คล้ายๆกัน นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไปมุ่งทางนั้นหมดเลยก็คือถ้าเคยเป็นจิตอาสาจากเมื่อก่อนที่ไม่มีคุณ เขาเป็นจิตอาสา5วันเขาอาจจะเหลือ3แล้วก็ให้เวลากับคุณ2หรือถ้าซึมลึกกันไปเรื่อยๆก็อาจจะ มาช่วยกันทำงานตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปในเรื่องของอนาคตอะเนาะประมาณนี้แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ตึงจนเกินไปนะ ต่อไป คุณกับเขาจะได้เจอกันได้อย่างไรคะ คุณกับเขาจะได้เจอกันอ้าว งานจิตอาสานี่ที่จะได้เจอกันน่ะ ใช่ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าจะเจอกัน ในที่ที่เขาอยู่นั่นแหละ คุณจะเป็นคนไปหาเขาคนที่มาคลิปเนี้ยมาดูคลิปเนี้ยคุณเองนั่นแหละที่จะเป็นคนไปหาเขา คุณเป็นคนเจอเขาก่อนต้องบอกอย่างนี้ นะคะ แต่บางคนอาจจะเจอเพราะอุบัติเหตุด้วยอุบัติเหตุแห่งรักหมายถึงว่า ไปช่วยกันเพราะว่ามีเหตุที่ต้องเจอกันเพราะว่ามีใครคนหนึ่งต้องการขอความช่วยเหลือแล้วคุณทั้งสองคนดันบังเอิญไปช่วยเหลือคนคนนั้นพร้อมกันด้วยกันคือง่ายๆมีสื่อกลาง แต่เป็นอุบัติเหตุแห่งรักนั่นแหละเรียกกันง่ายๆนะคะเป็นความจำกัดความง่ายๆสั้นๆ นะคะEight of Swords ใช่มันเป็นเหมือนกับประมาณว่าไม่ได้เจอกันเพราะ moment sweet เป็นการเจอกันแบบ moment ความเหนื่อยหน้าแฉะอะไรเขาเรียกแล้วไม่ได้สวยหน้ามันแต่แบบต่างคนต่างเห็นกันด้วย first impression แบบในบริบทที่เรียกว่าเห็นจิตใจที่สวยงามของกันและกันน่ะ โอ้ยจึงเป็นความรักที่ดีนะในมุมมองบริบทของหมอนะ มันถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามวันนี้อ่านอะไรที่สวยงามจังเลยอ่ะนะคะวันนี้แป้งได้อ่านเรื่องราวของใครเนี่ย มันสวยงามนะคะมันสวยงามจังเลยอ่ะ คือคุณจะได้เจอกันแบบที่คุณกับเขาก็เป็นตัวของตัวเองทั้งคู่เลยอ่ะ ไม่ต้องแบบช่วงนี้ฉันสวยหรือยังวันนี้ฉันเสร็จตัวไหนวันนี้ฉันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะรับได้ ในสิ่ง เขาก็จะรับได้ในทันทีที่เห็นคุณอ่ะคุณก็จะรับเขาได้ในทันทีที่คุณเห็นเขาอ่ะ มันสวยงามนะมันสวยงาม แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะหลังจากนั้นแล้วพอได้เจอกันแล้วเป็นอย่างไรต่อไปคะ ว่า คุณทั้งสองคนจะคุยกันนะคะจะคุยกัน นะคะจะคุยกัน แล้วก็ ตอนแรกคุณทั้งสองคนอาจจะยังไม่ค่อยกล้าคุยกันสักเท่าไหร่ ก็คุณทั้งสองคนไม่ได้เริ่มจากการจีบกันหรอก เป็นเพื่อนกันคุยกันทักทายกันทุกวันนะคะเริ่มแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมีการไป ออกเดทแต่ไม่ใช่เดทอะ เพราะว่ามันจะมีการไปทำงานร่วมกันไปเหน็ดเหนื่อยด้วยกันไปเจออุปสรรคต่างๆด้วยกันนะคะ ผ่านทุกอย่างด้วยกันแต่ก็ไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหนคุยกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ แต่สุดท้ายสมหวังอ่ะ โอ้ my god โรแมนติกมากเลยอ่ะ วันนี้ happy มากเลยได้อ่านอะไรที่ happy มากเลยอ่ะ จริงนะ <laughs> คือหมอเห็น คืออย่างนี้นะ มันเกินยิ่งกว่าคำบรรยายกับสิ่งที่หมอสัมผัสและ sense ได้ มันสวยงามมากเส้นทางความรักเนี้ย แต่มันจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยตรงที่ว่า คุณสองคนจะผ่านอุปสรรคของบริบทของการที่คุณช่วยเหลือคนอื่นทำดีกับคนอื่นอ่ะ แล้วมันจะส่งผลให้บุญกุศลตรงนี้ทำให้ความรักของคุณที่คุณได้เจอความรักของคุณครั้งนี้เผลอๆอ่ะเป็นความรักแท้เลยนะ ดีจังเลยค่ะ มันสวยงามเหลือเกินอ่ะ ดูสิ แล้ววันนี้แป้งก็แปลกนะ ก็เลือกไพ่สำรับนี้มาพอดี แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ โรแมนติกมากๆ แต่จะถ้าเล่าเพิ่มเติมก็คือว่า พวกคุณจะผ่านเรื่องราวแบบให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เขามีมรสุมชีวิตของเขา คุณเองมีมรสุมชีวิตของคุณ คุณมีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือเขาในเรื่องของครอบครัว เขามีโอกาสที่จะเข้าไปช่วยเหลือคุณ ในเรื่องของ เรื่องงานเรื่องครอบครัวของคุณเช่นเดียวกัน มีการรู้จักพ่อแม่กัน ทั้งสองฝ่ายโดยเป็นเรื่องราวเหตุบังเอิญทั้งนั้นที่มันไม่ใช่บังเอิญทุกอย่างไม่ใช่บังเอิญใช่มันถูกกำหนดไว้ แต่คุณรู้สึกเหมือนว่าทำไมมันบังเอิญอย่างนี้ประมาณนี้บริบทนี้ แต่สรุปได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันแบบไม่ได้เจาะจงว่าจะมีสถานะเลย คุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านชีวิตด้วยกันมา ฉัน take care เธอเธอ take care ฉัน แล้วสุดท้ายก็ Ten of Cups สมหวังค่ะ เผลอๆเป็นครอบครัว มีเกณฑ์เป็นครอบครัว มีเกณฑ์ ได้อยู่กันเป็นครอบครัวเลยด้วยซ้ำนะคะ ว้าว สวยงามมาก <laughs> สวยงามมากจริงๆ อ่ะ เราก็ใบนี้เอาไว้แล้วกันเนาะ สวยงามมากจริงๆนะคะ กับ random คลิปนี้เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับคนรักที่จะเข้ามาหาคุณในปี 2566 ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรัก แต่อย่างไรก็ตามแป้งก็ขอทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ขอให้คุณเชื่อในการ ขอให้คุณเชื่อในความดีนะคะ เราทำดีมันต้องได้ดีจริงๆค่ะ แป้งขอให้คุณเชื่อสิ่งนั้น มันได้ดีจริงๆนะ แต่การที่จะได้ดี ทุกอย่างมันต้องผ่านอุปสรรคและปัญหา ถ้าอะไรที่มันโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยอ่ะ มันไม่ challenge หรอกเชื่อแป้งสินะคะ มันต้อง challenge สักหน่อย แต่ challenge ในทางที่ดีนะ คนที่รักกันได้ คนที่เป็นคู่กันได้ ต้องมีศีลเสมอกัน นะคะ ไม่เอาซ้อน ไม่มีซ้อนนะคะ เพราะว่าความรักซ้อนยังไงอะ ท้ายที่สุด มันก็ไม่ได้จะสวยงามหรอกทางเดินของพวกเขา นะคะ โอเค วันนี้ปลื้มปริ่มใจมากเลยนะคะ ทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ